ขึ้นออกสองหนึ่งหกศูนย์
สองหนึ่งหกศูนย์
จ้าพอดี
อืม
ได้ตามเลขเก้าตั้งแต่มือวันจันทร์เนาะ ก็
อืม
พอได้น้อย
โอ้ตามเลขเก่าที่มาขอวันจันทร์
ๆได้ตามเลขเก่าอินอัน เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็ว่าได้นำคือกันเล็กๆน้อยๆ
โอ้ เอฟ ซี ก็ได้อีก
เอฟ ซี ก็ได้อีกเนาะ เอฟ ซี เขาตามมาทั้งอันเก่าอันใหม่แล้วว่าแล้วก็ซื้อนำ
โอ้
ก็ได้เล็กๆน้อยๆคือกันก็ได้มาได้มาเลี้ยงให้ปู่ย่าตายายเพิ่นอยู่แห่งนี้ได้กินเนาะ
เอฟ ซี มันตามเลขวันจันทร์เนาะ วันพุธนั้นได้
แม่นจ้ะ วันพุธได้หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปดเนาะหนึ่งศูนย์แปด
วันจันทร์ได้หนึ่งศูนย์หก
โอ้ถือว่าเลขเข่าเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ยังตามอยู่
เอฟ ซี เพิ่นตามอยู่เพิ่นก็ได้
โอ้ ถือว่า ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาติดต้นโพ เงินล้านคือเก่าครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาตามเลขเด็ดยายน้องโพคือเก่าครับพี่น้อง พอดี เอฟ ซี ยายน้องโพมันโชคดีครับพี่น้องเนาะเขาสามตัวตรงๆครับพี่น้องเพิ่นยังตามเลขตัวเก่าอยู่พี่น้องเนาะ เลขตัวเก่าที่ยายน้องโพมาขอรอบแรกเพิ่นได้ หนึ่งศูนย์หก ครับพี่น้องเนาะแล้วก็มาขออีกรอบนึงก็ได้หนึ่งศูนย์แปดครับพี่น้องพอดี เอฟ ซี เพิ่นยังตามตัวเก่าอยู่เนาะ ยังตามตัวเก่ามาเมื่อคืนครับพี่น้อง ก็เลยได้สามตัวตรงๆครับพี่น้องเนาะเพิ่นโทรมาบอกกัน ได้สามตัวตรงๆ เพิ่นก็ให้ยายน้องโพมาขออีกครับพี่น้องยายน้องโพก็เลยมาขอให้เพิ่นเนาะ ขอให้ เอฟ ซี เพิ่นอีกรอบนึงครับพี่น้อง แต่ยายน้องโพเพิ่นได้จักบ่ก็บ่ฮู้เดี๋ยวเฮาคอยไปถามกันกับยายน้องโพอีกรอบนึงเนาะว่าเพิ่นโชคดีบ่เมื่อคืนครับพี่น้อง วันนี้ก็มาตามเลขเด็ดต้นโพเงินล้านหรือเลขธูปต้นโพเงินล้าน คือเก่าเนาะพี่น้องของบ่าวสิงคานเนาะถือว่าโชคดีแล้วพี่น้อง ผาดมือวันจันทร์เนาะผาดมือวันจันทร์มือเดียว แต่ว่าเลขมือวันจันทร์ก็มาออกวันพุธครับพี่น้องเนาะออกสามตัวตรงๆเลย เลขวันจันทร์มาออกวันพุธสามตัวตรงๆครับพี่น้อง ถือว่า ผู้บนหันถือเพิ่นก็ได้สามตัวตรงเนาะผู้บนหันเพิ่นก็ได้โตอยู่พี่น้องถือว่าโอเคอยู่ เอาสิพี่น้องเดี๋ยวไปตามยายหลวงพ่อด้วยกันเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวยายหลวงพ่อไปทำพิธีครับพี่น้อง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานามะพัทธะจะภะกัสสะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปะทวีคงคาพระภูมิเทวานะมามิหังสัมปติชามิสัมปติชามิสัมปติชามิ สาธุเด้อแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำต้นโพเงินล้านแห่งนี้ ปู่ย่าตายายปู่ทวดย่าทวด ตาทวดยายทวดอยู่แห่งนี้ลูกหลานมาขอโชคขอชัยนำอีกละเด้อ โตเก่าที่ให้มือวันจันทร์ก็หมอกวันพุธก็พอได้แน่น้อยๆไปซื้อของมาเลี้ยงมาเกื้อบ่ปะบ่ปล่อยปู่ย่าให้กินให้ทานเรื่อยๆอยู่ ขอให้เข้า ทุกรอบที่ลูกหลานขอ เอฟ ซี ของบ่าวเชียงคานเพิ่นก็ขอเพิ่นก็ได้ เพิ่นยังตามอันเก่าเพิ่นก็ได้คือกัน คนละเล็กคนละน้อยก็ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำมาเลี้ยงปู่ย่าตายายเนาะปู่ทวดย่าทวดเทวดาประจำต้นโพธิ์แห่งนี้ อำนวยกันขอนำเด้อ ที่อยู่ณต้นโพธิ์แห่งนี้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทานทุกท่านที่ลูกหลานบ่ บ่ได้กล่าวนามไปแล้ว มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอชัยนำแน่เด้อขอให้ข้าพเจ้า ดวงเปิดชีวิตเปิดการเงินเปิดการงานเปิดโชคลาภเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินที่ใดไปสร้างบุญกุศลสร้างกรรมดีสร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไปขอจงประทานพรให้ ข้าพเจ้า มีกินมีใส่ไม่ขาดบ่ขาดมือเงินไหลมาบ่ขาดสาย มีช่องทางทำมาหากินรายลอยไปด้วยคุณงามความดีเจอคนดีๆเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาทั้งหลายมีกินมีใส่บ่หมดบ่สิ้นสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างความดีต่อไปตลอดสิ้นอายุขัยเทินสาธุ สาธุ ขอให้ปู่ย่าตายาย จงดลบันดาลให้ทุกที่ หลานจุด ในมือนี้ให้ไปเล่าในมืออื่นเนาะ ขอให้ได้สามตัวตรงๆเด้อปู่ย่าเอ้ย ที่ผ่านมาหลานก็ได้น้ำเล็กๆน้อยๆก็พอได้กินได้ใช้เนาะ มื้อนี้ก็มีน้ำเปล่ามีเหล้ามีหมากสีคำยาสีกรอบดอกไม้คู่หนึ่งมีชมพู่มีส้ม มีข้าวมีผัดมาให้กินเนาะปู่ย่า สาธุ ตัวใดมื้อนี้ก็ให้ได้ตัวนั้นเด้อ ตัวหนึ่งตกใส่ในมือ อีกอันหนึ่งตกใส่กระดาษขอเลือกตัวในมือเนาะ ขอเลือกตัวที่เพิ่นตกให้ในมือ สาธุ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู นุตตโรปุริสธรรมาสาลาติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมาสาลาติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมาสาลาติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมาสาลาติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมาสาลาติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมาสาลาติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ นะมามิมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวาราชตังวาพีชังวาปัตทังวาอัตทังวาเอหิเอหิ อาคันเจยะอิติมิมานะมามิหังนะมามิมามหาลาภา อิติพุทธัสสะสุวรรณังวาราชตังวาพีชังวาอัตทังวาปัตทังวาอัตทังวาเอหิเอหิอาคันเจยะ อิติมิมานะมามิหังนะมามิมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวาราชตังวา พีจังวาอัตทังวาปัตทังวาเอหิเอหิอาคันเจยะอิติมิมานะมามิหัง สาธุเด้อขอให้เลขถูกปังปังในมืออื่นไปเล่าวเด้อปู่ย่าตายาย ขอให้เข้าสามตกตรงตรงชัดชัดๆเด้อปู่ย่าซอยลูกซอยหลานซอย เอฟ ซี บ่าวเชียงคาน ให้ได้ทุกคนให้ได้ปังปังทุกคนเด้อสาธุ
ยายน้องโพ มื้อมื้อคืนเลขออก อิหยังก็ หนึ่งหกศูนย์
สองหนึ่ง เมื่อคืนออกสองหนึ่งหกศูนย์
สองหนึ่งหกศูนย์
จ้าพอดี
อืม
ได้ตามเลขเก้าตั้งแต่มือวันจันทร์เนาะก็
อืม
พอได้น้อยๆได้ตามเลขเก้า
โอ้ตามเลขเก่าที่มาขอวันจันทร์
อินอัน เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็ว่าได้นำคือกันเล็กๆน้อยๆ
โอ้ เอฟ ซี ก็ได้อีก
เอฟ ซี ก็ได้อีกเนาะ เอฟ ซี เขาตามมาทั้งอันเก่าอันใหม่แล้วว่าแล้วก็ซื้อนำ
โอ้
ก็ได้เล็กๆน้อยๆคือกันก็ได้มาได้มาเลี้ยงให้ปู่ย่าตายายเพิ่นอยู่แห่งนี้ได้กินเนาะ
เอฟ ซี มันตามเลขวันจันทร์เนาะ วันพุธนั้นได้
แม่นจ้ะ วันพุธได้หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปดเนาะหนึ่งศูนย์แปด
วันจันทร์ได้หนึ่งศูนย์หก
โอ้ถือว่าเลขเข่าเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ยังตามอยู่
เอฟ ซี เพิ่นตามอยู่เพิ่นก็ได้
โอ้ ถือว่าเพิ่นได้เนาะขอบคุณปู่หลายๆเด้อยังบ่าวเชียงคานอยู่เพิ่นก็ได้บ่หลายเพราะมันบ่ได้ออกมือที่เฮาขอเนาะ คันออกมือที่เฮาขอเฮาก็สิได้เต็มๆอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันออกหลังมือเฮาขอ น้ำซ้ำเข่าสามโตครับพี่น้องเนาะถือว่าเข่าสามโต เอฟ ซี ย่ายหนองโพเพิ่นก็ ถือว่าเพิ่นได้อยู่พี่น้อง เนาะเพิ่นก็เลยได้มาเลี้ยงขอให้เพิ่นใหม่ เอฟ ซี ย่ายหนองโพก็ ติดตามแล้วก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องจะได้เห็นคลิปบ่าวเชียงคานเนาะ ส่วนอาจารย์ลำเมื่อคืนก็ออกไปแล้วพี่น้องเนาะหก หกศูนย์ของอาจารย์ลำ ที่ว่าไปเอาเสือกผูกข้อพี่น้องเมื่อคืนผมปล่อยคลิปเอาไปแล้วเนาะปล่อยคลิปไปแล้วก็เขาไปเบิ่งในคลิปเด้อพี่น้องตัวเลข ก็อยู่ในคลิปเนาะตัวเลขอยู่ในคลิปก็เขาไปเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะ เป็นขอเป็นเลขใหญ่พี่น้องของวันที่สิบหกมีนาเนาะเอา
เป็นเลขไทย
เอาเขาไปเบิ่งเด้อเป็นเลขไทยครับพี่น้องเนาะเป็นเลขไทยสิบหกมีนาคลิปกับ
ไปเลขไทยแต่ออกลาว
คลิปกับปล่อยไปแล้ว แต่ว่าออกล่าวไปแล้วเมื่อคืนเนาะ หกศูนย์เขาก็เขาเบิ่งรายละเอียดในคลิปเอา คลิปเบาสังขารครับพี่น้องถือว่าปล่อยไปแล้วเนาะมื้อนี้ก็มา ก็พอดีเว้าให้ฟังสองอย่างเนาะ ว่าคลิป ของอาจารย์ลำได้ปล่อยไปแล้วเนาะ ที่ว่าเชือกผูกข้อพี่น้องปล่อยไปแล้ว เอฟ ซี เขาไปเบิ่งในคลิปบ่าวสังขารไหนเนาะ พี่น้องเฮา รายละเอียดต่างๆอยู่ในคลิปครับพี่น้องเนาะ นี่มื้อนี้ญาติของโพเพิ่นก็มาเลี้ยง ต้นโพเงินล้านแล้วขอเลขเด็ด ต้นโพเงินล้านเนาะเพื่อให้ เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี มันตามตัวเก่าก็ถือว่าได้ครับพี่น้องเนาะตัวเก่าวันจันทร์เพิ่น YouTube ได้หนึ่งศูนย์หก ครับพี่น้องเพิ่นก็ตามเอา ก็เลยได้ซ้ำครับพี่น้องเนาะ เอาสิครับพี่น้องเนาะเฮาก็ไปเบิ่งเลขธูปด้วยกันดีกว่าเนาะ ครับพี่น้องว่าสิได้ตัวใดครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็ไปตามวันที่เจ็ดมีนาเด้อพี่น้องเพื่อนบ้านคือเก่าครับพี่น้องเนาะ เอาก็มาลุ้นเลขธูปด้วยกันเนาะพี่น้องเฮา เลขธูปต้นโพ เงินล้านครับพี่น้องเนาะ หกด้านมาออกวันพุธครับพี่น้องส่วนมาขอวันพุธนั้นได้ หนึ่งศูนย์แปดครับพี่น้องเนาะ วันนี้ เอฟ ซี มันคิดจะได้บูนว่าติดศูนย์เนาะ ติดศูนย์อยู่แล้วความใดคือกัน เพิ่นเลยซื้อตัวเก่าตัวใหม่ครับพี่น้อง คือว่าเพิ่นก็เข้าไปเนาะ มันเป็นบุญวาสนาครับพี่น้องบางเทื่อเห็นใดก็บ่ได้เด้ก็มีได้พี่น้องเนาะ เห็นได้บ่ได้ก็มีหลายอยู่ คือว่าโชคไปหมานมั่นเป็นบุญวาสนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวซึ่งข้านก็ไปเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อพี่น้องทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง ครับพี่น้องเบิ่งแล้วเราก็ต้องพิจารณาญาณนำกันครับพี่น้องเฮ็ดคลิปก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ครับพี่น้องเฮาพอดี เอฟ ซี มันโชคดี น้ำปูเพิ่นก็เลยให้มาขอครับพี่น้องเนาะ ขอน้ำปูต้นโพคือเก่าครับพี่น้องก็เลยมาขอให้เพิ่นเนาะ เอากลับมาเบิ่งมาเอาด้วยกันครับพี่น้องเนาะโอ้ แปดศูนย์บ่พี่น้องว่า หรือแปดอย่างเนาะตัวกลาง เออแปดศูนย์คือกันบ่ คือเก่าบ่แปดศูนย์หรือแปดเก้าครับพี่น้องเอาเบิ่งเอาไปเอามันเด้อบัดนี้ มันเป็นจังไดล่ะนะ แปดเก้า แต่ว่าเก่ามองกลางตัดไปเนาะครับพี่น้อง
แปดศูนย์
แปดศูนย์บ่
แปดเก้าเก้าเก้าจะตัดต้องขีดนะขีดโต
อื
เก้าเก้าอยู่
มไงพิจารณาอีกแล้วปู อย่าปิดอย่าบังเด้อปู
มื้อนี้วันพระพ่อ
อืมวันพระญาติหลวงปู่ว่า มาขอวันพระส่วนมากเคยเข้ากับพี่น้อง
เขาตรงๆเลย
อืม
ช่วงหาศูนย์หานะเขาตรงๆเลยปู่ย่า
ห้าศูนย์ห้าช่วงนั้นเราจำได้อยู่ห้าศูนย์ห้าออกห้าศูนย์เนาะ
ออกศูนย์หา
ออกศูนย์ห้าบ่
แมนออกศูนย์หาตรงๆเลย
อืม มันพระนี่ก็ติดศูนย์จริงๆนี่ เออ
เก้าแต่ว่าขาดเพิ่นถึงให้ศูนย์
เก้าขาด
เป็นเหมือนศูนย์กลมๆเนาะ
เก้าขาดกลายเป็นศูนย์บ่ แปดศูนย์บ่เก้าขาดกลายเป็นศูนย์เอาเบิ่งเอาไปเอามันครับพี่น้อง ถือว่าก็เอ่อตามสายตาวิเคราะห์ก็ว่าเก่าแล้วพี่น้องเนาะ ว่าเก่าละ
เก้าก็ได้ศูนย์ก็ได้เพิ่นตัดขาดอยู่
อืม มันไปตัดขาดเก่าก็ได้ศูนย์ก็ได้แล้วแต่ เอฟ ซี เนาะ ก็เบิ่งเอากับพิจารณาครับพี่น้องอันเลขบ่ชัดก็ถือว่าเพิ่มเลขไปหลายตัวครับพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขอาจจะเพิ่มไปหลายตัวจังซี่นะพี่น้องเพราะว่ามันระบบมันบ่ชัด เพราะว่าส่วนเก่ามันขาดไป อาจจะเป็นศูนย์ก็เป็นไปได้พี่น้องเนาะ แล้วแต่ เอฟ ซี พิจารณาเอาไปเอามาเนาะ วันนี้ญาติหลวงพ่อก็ได้มาตามเลขเด็ดต้นโพให้แล้วเด้อ เอฟ ซี ญาติหลวงพ่อก็ดี ปู่ย่าตายายอยู่นี่ก็ลูกหลานบ่ได้มารบกวนลบหลู่หยังเด้อลูกหลานก็มาขอโชคขอชัยนำ ทุกรอบมาละมาเพิ่งบารมี ปู่ย่า ผู้มีหูแก้วตาทิพย์เนาะ ผู้มีฤทธิ์มีเดช ลูกหลานทุกอย่างหลายก็ขอเพิ่งบารมีเนาะ มาลุ้นตัวที่สามในกันครับพี่น้องเนาะ
ตัวที่สามจะเป็นแปดบ่คือมันเหมือนตัวข้างเทิงเลยเนาะ แปดอีกบ่แปดศูนย์แปดหรือแปดเก้าแปด
แปดเก้าแปด แปดศูนย์แปดแปดเก้าแปด
เบิ้ลอีกแล้วพี่น้อง
แล้วไอ้ติดศูนย์หรือวะ ศูนย์ก็มาสองมือเด้ มือแรกศูนย์สี่ มาเมื่อคืนหกศูนย์ เดี๋ยวเมื่อวันจันทร์นะศูนย์สี่ มาเมื่อคืนกับหนึ่งหกศูนย์ เออ เอาเอาเอามาลุ้นเอาไปเอามันเนาะ เฮ็ดคลิปก็เพื่อเปลี่ยนแนวทางครับพี่น้อง เนาะ เบิ่งแล้วเราก็ต้องพิจารณานำกันเนาะ ตัวที่สามมันเป็นเลขอย่างเนาะ มือนี้ก็สามตัวตรงๆเลยเด้อปูจะพัดไปมือไม่เด้ เอฟ ซี เพิ่นจะได้มั่นใจ รู้สึกว่าวันจันทร์พัดมาออกวันพุธเนาะสามตัวเลย โอ้ย แต่ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้นำอยู่ดอกแต่ว่าก็ได้อยู่ได้บ่เต็มที่ ถือว่าได้ทุนในหยังไปเนาะ
แต่เล็กๆน้อยๆ
อืม อันใดออกตรงๆมือที่ขอเลยก็ เอฟ ซี มันสิได้เต็มที่แน่
แต่ถูกมือนี่เขย่าถูกกระเด็นมาใส่มือเลยเด้
อืมมือนี้เขาเจ้าถูกกระเด็นมาใส่มือเลย
แม่นเขย่า อันนึงตกใส่กระดาษอีกอันนึง
แปดเก้าแปด
ตกใส่มือ
แปดเก้าแปด
เขย่าธูปเสี่ยงทายมือนี่คือเพิ่นใส่มือให้เลยเด้ขอปังปัง
ใส่มือเลย แปดเก้าแปด
แปดเก้าแปด
แต่ว่าเบิ่งเลขเก่าเด้อพี่น้องเลขเก่านั่นมันขาดไปอาจเป็นศูนย์ก็เป็นไปได้ครับพี่น้องเนาะ
สวยมาก
แต่ว่าย่านน้องโพมันจะเขียนแปดเก้าแปด
อ้าว
แปดเก้าแปดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งย่ายน้องโพสรุปตัวเลขให้รอบนึงเนาะพี่น้องเฮา เดี๋ยวให้ยายน้องโพมันสรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกรอบนึงครับพี่น้องเนาะ
สวัสดีเนาะ เอฟ ซี บ่าวเชียงคานทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ตั้งแต่อันเก่าวันจันทร์เนาะก็ได้เข้า บ่ได้เข้าวันจันทร์แต่มาเข้าวันพุธหมู่วานนี่เนาะ มื้อนี้ก็เลยมาตามต่อ เอฟ ซี บางคนเขาก็ได้ยายน้องพวกก็ได้นิดหน่อยคือกันจ้ะเลยมาได้มาเลี้ยงมื้อนี้เป็นวันพระ
โอ้ยายน้อง ยายน้องโพก็ได้อยู่
ได้อยู่น้อยๆจ้ะมื้อนี้วันพระก็เลยว่าวันพระ คือปู่ย่าเพิ่นให้ตรงๆเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาตามให้ เอฟ ซี อีก เอฟ ซี ก็ว่าให้ตามเรื่อยๆเลยอย่าไปอย่าปล่อยมื้อนี้วันพระนำพอดีเขย่า เขย่าเลขธูปก็เท่าเขย่าธูปเมื่อกี้เนาะเขย่าธูปตกสองแต่ว่าอันหนึงน่ะตกใส่มือของยายหนองโพเลยเนาะยายหนองโพคิดว่าปู่ย่าเขาสิให้ตรงๆบ่มื้อนี้ไปเล่าในมื้ออื่นเนาะ
ค่ะยังไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในวันที่
เลขธูปกับแปดเก้าแปดแปดศูนย์แปดเนาะเอฟ ซี ก็จับตามที่เห็นนี่เนาะค่ะเนาะ
เจ็ด จะมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี ไทยกัมพูชา ครั้งที่ สิบเจ็ดที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพค่ะ
ได้ซ้ำนี่เนาะ